มาเลยค่ะ มาพามาดูซากุระ นี่ซากุระที่แท้จริง นะ ยังบานไม่เต็มที่ค่ะ ยังบานไม่ทุกดอก สวยไหมคะ วันนี้แดดไม่จัด ถ้าแดดจัดทำไมคะ อีกประมาณสองวัน จะสวยเต็มที่เลยค่ะ บานเต็มที่เลย นี่มันติดอยู่กับบ้านเรา อยู่กับบ้านแอดนะ อยู่ข้างๆเลย แต่ที่นี่มีแต่คนมาเที่ยวนะคะ มาจากโตเกียวก็มาเที่ยวกันตรงนี้ มันสวยมาก สวยมากมายเลย นี่เขาเรียกว่าซากุระที่แท้จริงเลยนี่ สวยงามมากๆเลย ทั้งต้นไม่มีใบ มีแต่ดอกอย่างเดียวเลย นี่คือต้นไม้ญี่ปุ่น ประหลาดนะ มีแต่ดอกค่ะ ไม่มีใบ ทุกต้นเหมือนกันหมด ดูสิคะ สวยงามมาก เป็นดงดานเลย ดงซากุระ ยังบานไม่เต็มที่อีกสองวันยอมรับเลย บานสวยมาก นี่ยังบานไม่เต็มที่ค่ะ ประมาณสองวันมาดูได้เลยเดี๋ยวสวยไหมคะ ดูเจ๊วันกับดอกไม้ค่ะ สวยงามมาก ที่นี่มันเป็นภูเขาซากุระเต็มหมดเลยนะคะ สอง สองฟาก สองฟากถนนเต็มไปด้วยซากุระค่ะ เหมือนเขาชอบชื่นชม เมืองคนตัวเมืองหลวง คนโตเกียวก็จะมาเที่ยวกันที่นี่ค่ะ แต่แอดชอบดูตอนดอกไม้ร่วงแบบนี้สวยนะ ลมแรงมันจะร่วงค่ะ วันเสาร์อาทิตย์จะมี พวกคนญี่ปุ่นจะพาลูกพาเด็กๆมา มาเนี่ยนะคะ มา เอาข้าวมากินกัน ใต้ต้นซากุระ เขาจะทำกันแบบนี้ เขาจะอยู่กันแบบนี้ นะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แอดจะหลงไหลในความสวยความงามของซากุระนี่แหละค่ะ ทุกปีจะพลาดไม่ได้เลย จะต้องมาดู มันสวยดี เสียดายนะ ยังบานไม่เต็มที่ สวยไหม สวยไหมจ๊ะ เอฟ ซี สวยงามมาก เป็นซุ้มซากุระทำให้คนลอดเดิน อันนี้เป็นถนนสองฟากทางเลยนะคะ สวยไหมคะ สวยงามมากค่ะ เสียงน้ำตกดังแรงเลย นี่ ซากุระที่แท้จริง หอมค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆ เคยธรรมดาทุกวันที่ ยี่สิบห้า เขาจะมีงานประจำปี แต่ไม่ใช่ตรงนี้ แต่ตรงภูเขา และเดี๋ยวปีนี้จะขึ้นไปดู จะสวยมาก ซากุระเยอะมาก คนเที่ยวเยอะ แต่ว่าปีนี้ สองปีมาแล้ว เขาไม่เปิดให้คนเที่ยว เขาไม่มีงาน แต่ใครจะไปเที่ยวก็ได้ เขาไม่จัดงานกันค่ะ อืม อีกสองวันมังใกล้ค่ะ ตอนนี้ยังบานไม่เต็มที่ มังใกล้ บานเต็มที่ <laughs> อีกสองวันบานเต็มที่โทษที สวยไหมคะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ซากุระทั้งนั้น ธรรมดาถ้าบานเต็มที่มันจะเป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้มันยังไม่เต็มที่ ตำรวจขับรถเช็คความเรียบร้อย ที่นี่กับรถตำรวจนี่คือเป็นของธรรมดา โน่น สวยงาม สวยงาม สำหรับพาหมาเนาะ เดินเล่น สวยงาม สวยงาม นี่คลองเดียวกับที่เมื่อกี้นะคะ ที่คลิปเมื่อกี้นะคะ คลองเดียวกันแต่เพียงว่าตอนนี้ท้องต้น มีเด็กเล่นน้ำอยู่ เด็กๆเนาะไม่หนาวโน่นข้างโน้นก็มีซากุระไปเรื่อยๆนะคะ เป็นที่นั่งเล่น สวยงาม สวยงาม ฝั่งโน้นยังไม่เริ่มบาน เพิ่งจะเริ่มเล็กๆ อีกสองวันสามวันจะสวยมากกว่านี้ค่ะ นี่ สวยเต็มพรึดเลย แล้วมันอยู่ในเมืองสวรรค์ ไปค่ะ เราเดินไปเรื่อยๆ เดินกลับไปที่รถ ว้าวว้าวว้าว ไอ้เหี้ย อืม อ้าว มาอยู่ใต้ต้นซากุระกันพวกเรา คนที่ชอบดูดอกซากุระนะคะ ตั้งแต่ บินมาญี่ปุ่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึงกลางเดือน กลางเดือนสี่ค่ะ ใกล้จะขึ้นเดือนห้าจะหมด เพราะซากุระมีหลายพันธุ์มากค่ะ มันจะ พันธุ์ไหนบานบานก่อน ก็มีมันจะไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยค่ะ แล้วบานทีหลังมันจะสวยมากสี สีชมพูแก่ๆ อันนี้มันสีขาวอมชมพูค่ะ สวยงาม นี่อยู่ใต้ต้นซากุระค่ะ กิ่งซากุระใหญ่ กด สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวเราจะถ่ายไปเรื่อยๆจนไปถึงรถนะคะ ไปถึงที่จอดรถ แล้วเราก็จะหยุด โน่น ดูต้นนี้ อยู่ที่แจ้ง อยู่ต้นสามต้นบานเต็มที่เลยค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเขาพูดว่ามังไก้ มังไก้คือบานเต็มที่แล้วนี่ นี่ สวยมาก ทางโน้นจะเป็นแถวเลยนั่น ทางโน้นไปโน้นเนี่ยเป็นแถวเลย แต่แอดเหนื่อยแล้ว แค่นี้ก่อนนะ ขึ้นรถก่อนค่ะ แล้วจะหาคลิปสวยๆมาให้ดูใหม่นะคะ